สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นะครับ แนะนำตัวนะครับ ผมนะครับ นายกฤศกร สุรเมธีมาณพนะครับ
ผมนะครับ นายเหมรัศมิ์ กองชัยครับ
เสนอนะครับ ครูพิชัยพัฒน์ คลังเจริญธนกิจนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องเกี่ยวกับอบจ.นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าอบจ.คืออะไรนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าอบจ.นะครับ เป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ โดยแต่ละจังหวัดของประเทศไทยนะครับ จะมีจังหวัดละ1แห่งนะครับ แต่ยกเว้น2ที่นะครับ คือกรุงเทพมหานครและพัทยานะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการปกครองแบบพิเศษ การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับ ก็คือการปกครองท้องถิ่นของตนเองนะครับ ในรูปแบบที่สอดคล้องต่อการบริหารในท้องถิ่นของตนนะครับ ที่ต่างออกไปจากท้องถิ่นอื่นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ รูปแบบพิเศษนะครับ จะเห็นได้ตามเมืองใหญ่ๆ ที่มีประชากรจำนวนมากนะครับ และมีระบบจัดการที่ซับซ้อนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการท้องถิ่นของตนเองนะครับ และต่อไปนี้จะเป็นคลิปตัวอย่างของการปกครองรูปแบบพิเศษของกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะครับ
การปกครองพิเศษ กรุงเทพมหานคร โครงสร้างของกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่า สภากรุงเทพมหานคร และฝ่ายบริหารเรียกว่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สภากรุงเทพมหานครประกอบด้วยสมาชิก ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร สภากรุงเทพมหานครประกอบด้วยประธานสภา1คน รองประธานสภาไม่เกิน2คน กรุงเทพมหานครแบ่งพื้นที่ออกเป็นเขต แต่ละเขตมีสำนักงานเขต โดยมีผู้อำนวยการเขตเป็นผู้รับผิดชอบ และมีสมาชิกสภาเขตจำนวนอย่างน้อยเขตละ7คน อยู่ในตำแหน่งคราวละ4ปี สภาเขตประกอบด้วยประธาน1คน และรองประธาน1คน มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกสภานะครับ บทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำหน้าที่บริหารงานให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เข้าดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระ4ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับเมืองพัทยา มาดูโครงสร้างเมืองพัทยากันนะครับ เมืองพัทยาประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติ เรียกว่า สภาเมืองพัทยา ฝ่ายบริหารเรียกว่า นายกเมืองพัทยา สภาเมืองพัทยามีจำนวนสมาชิก 24 คน มาจากการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเมืองพัทยา ประธานสภาเมืองพัทยา 1 คน และรองประธานสภาเมืองพัทยา 2 คน มาจากการคัดเลือกของสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับ มาดูบทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของนายกเมืองพัทยากันนะครับ นายกเมืองพัทยามีหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารกิจการของเมืองพัทยา เข้าดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตพื้นที่เมืองพัทยา ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระ 4 ปี นับจากวันเลือกตั้งนะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นความเป็นมาของอบจ.หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผม ในปีพ.ศ. 2495 นะครับผม มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เพื่อจัดตั้งอบจ.หรือองค์กรบริหารส่วนจังหวัดขึ้นมานะครับ อย่างเป็นทางการครับ เพื่อให้ประชาชนนะครับมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นในด้านต่างๆนะครับ เช่นการพัฒนาทางด้านการศึกษาเป็นต้นนะครับ
ต่อมาจะเป็นในส่วนของพื้นที่รับผิดชอบและหน้าที่ของอบจ.นะครับ อบจ.นะครับจะมีพื้นที่รับผิดชอบก็คือภายในจังหวัดของตนนะครับ มีหน้าที่คือช่วยเหลือและพัฒนาของเทศบาลแล้วก็องค์กรบริหารส่วนตำบลนะครับ รวมทั้งการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นเพื่อไม่ให้เกิดความซับซ้อนนะครับ หน้าที่ของอบจ.นะครับ 1 คือตราบัญญัติโดยไม่ขัดแย้งต่อกฎหมายนะครับ 2 จัดทำแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและประสานการนะครับ 3 จัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตามระเบียบคณะรัฐมนตรีกำหนดสนับสนุนสภาตำบลราชการส่วนท้องถิ่นอื่นให้พัฒนาท้องถิ่นนะครับ 4 ประสานและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ของภาคตำบลราชการและท้องถิ่นนะครับ 5 แบ่งสรรเงินซึ่งตามกฎหมายจะต้องแบ่งให้แก่สภาตำบลและก็ราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ 6 อำนาจหน้าที่ของจังหวัดตามพระราชบัญญัตินะครับ ระเบียบการบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2498 นะครับ เฉพาะภายในเขตสภาตำบล 7 นะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือการบำรุงรักษาและดูแลคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติและศิลปะประเพณีของท้องถิ่นที่ตัวเองได้รับการรับผิดชอบนะครับ แล้วก็จัดการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษารวมทั้งการสนับสนุนดูแลพัฒนาเด็กเล็กด้วยนะครับ 8 นะครับ จัดทำกิจกรรมอื่นใดอันเป็นหน้าที่ของราชการส่วนท้องถิ่นอื่นนะครับ ที่อยู่ในเขตของการบริหารส่วนจังหวัดนะครับ และกิจกรรมนั้นเป็นสมควรให้ราชการส่วนท้องถิ่นอื่นร่วมกันดำเนินนะครับ การให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ จัดทำทั้งนี้ตามที่กำหนดให้ตามระบบกระทรวงนะครับ ข้อ 9 นะครับ จะทำกิจกรรมอื่นใดตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นนะครับ หรือก็คือการพัฒนาสาธารณูปโภค ถนนไฟฟ้า น้ำประปา ส่งเสริมการศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่น และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตน และนี่คือตัวอย่างหน้าที่ของอบจ.นะครับ คือการพัฒนาสาธารณูปโภค ถนนไฟฟ้า น้ำประปา ส่งเสริมการศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ จัดการทรัพยากรธรรมชาติในสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่เองได้รับมอบหมายนะครับ พัฒนาสาธารณูปโภคและสาธารณสุขอนามัยนะครับ ส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นของตนนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของโครงสร้างและจำนวนสมาชิกสภาอบจ.นะครับ โครงสร้างและจำนวนสมาชิกอบจ.นะครับ จังหวัดใดมีราษฎรไม่เกิน 500,000 คนนะครับ สามารถมีสมาชิกอบจ.ได้ 24 คนนะครับ จังหวัดใดมีราษฎรเกิน 500,000 คน แต่ไม่เกิน 1 ล้านคนนะครับ จะสามารถมีสมาชิกอบจ.ได้ 30 คนนะครับ จังหวัดใดมีราษฎรเกิน 1 ล้านคนนะครับ แต่ไม่เกิน 1,500,000 คนนะครับ จะสามารถมีสมาชิกอบจ.ได้ 36 คน จังหวัดใดที่มีราษฎรเกิน 1,500,000 คน แต่ไม่เกิน 2 ล้านคนนะครับ สามารถมีสมาชิกอบจ.ได้ 42 คนนะครับ ส่วนจังหวัดใดที่มีราษฎรเกิน 2 ล้านคนขึ้นไปนะครับ สามารถมีสมาชิกอบจ.ได้ 48 คนนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ จะเป็นการแต่งตั้งรองนายกอบจ.และเลขานุการรวมถึงที่ปรึกษานะครับ หากมีสมาชิก 24 คนถึง 30 คนนะครับ สามารถแต่งตั้งรองนายกได้ 2 คนนะครับ หากมีสมาชิก 36 ถึง 42 คนนะครับ สามารถแต่งตั้งรองนายกได้ 3 คนนะครับ หากมีสมาชิก 48 คนนะครับ สามารถแต่งตั้งรองนายกได้ 4 คนนะครับ ในส่วนของเลขานุการและที่ปรึกษานะครับ สามารถแต่งตั้งรวมกันได้ไม่เกิน 5 คนนะครับ และในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของโครงสร้างองค์กรอบจ.นะครับ ด้านบนสุดนะครับ จะเป็นนายกอบจ.นะครับ ที่มีตำแหน่งสูงสุด รองลงมาจะเป็นส่วนของรองนายกและที่ปรึกษารวมถึงเลขานุการนะครับ รองลงมาก็คือปลัดอบจ.นะครับ และมีหน่วยงานแตกย่อยออกมาคือหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับ และจากปลัดอบจ.นะครับ จะแบ่งออกมาเป็นรองปลัดอบจ.นะครับ และจากรองปลัดอบจ.นะครับ จะแบ่งออกมาเป็นหัวหน้าสำนักปลัดนะครับ ผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณนะครับ ผู้อำนวยการกองข้างนะครับ ผู้อำนวยการกองพัสดุ ผู้อำนวยการกิจการขนส่ง ผู้อำนวยการกองกิจการสภา ผู้อำนวยการกองคลัง ผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้อำนวยการกองส่งเสริม ผู้อำนวยการกองเงินเมือง และผู้อำนวยการเจ้าหน้าที่นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างโครงสร้างองค์กรขององค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยมีบนสุดนะครับคือนายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แบ่งออกมาทางฝั่งขวานะครับ คือสภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็แตกแขนงมาเป็นประธานสภาบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ แตกแขนงแยกย่อยออกมาเป็นรองประธานสภา2คน และรองประธานสภา2คน แตกแขนงแยกย่อยออกมาเป็น สมาชิกสภาและเลขานุการสภา กลับไปที่ตรงกลางจะแบ่งเป็นเลขานุการ4คนและที่ปรึกษา ของสภาจังหวัดเชียงใหม่อีก1คน และด้านล่างของเลขานุการกับที่ปรึกษาคือรองนายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จำนวน3คน ที่ด้านล่างของรองนายกอบจ.ก็จะเป็นในส่วนของปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เชียงใหม่ ซึ่งแบ่งออกมาเป็นกองเจ้าหน้าที่แล้วก็กองหน่วยตรวจสอบภายใน โดยปลัดองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะมีรองปลัดแบ่งออกมาได้อีก3คน คนที่1ดูแลเรื่องสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักงานคลัง กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ คนที่2ดูแลเรื่องสำนักงานข้าง กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด คนที่3ดูแลในส่วนของสำนักงานการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และกองสาธารณสุข จะสังเกตได้ว่าการบริหารจัดการองค์กรบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จะมีโครงสร้างตาม องค์กรบริหารส่วนจังหวัดโดยทั่วไป
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเลือกตั้งนะครับผม การเลือกตั้งนายกอบจ.นะครับหรือการเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ คือการ เปิดโอกาสให้ประชาชนในแต่ละจังหวัดนะครับมีส่วนร่วมในการเลือกบุคคลที่มีความสามารถนะครับและเหมาะสมกับการบริหารนะครับเพื่อมาพัฒนาท้องถิ่นในระดับของจังหวัดของตัวเองนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้สมัครนายกอบจ.นะครับ ข้อแรกนะครับผมก็คือต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีหรือมีอายุ35ปีขึ้นไปนะครับผม2นะครับต้องมีสัญชาติไทยครับ3นะครับมีการอยู่ในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้งอย่างน้อยนะครับ1ปีครับ4นะครับผู้สมัครจะต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์หรือมีข้อบังคับทางกฎหมายห้ามลงสมัครครับ5นะครับคือ ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองครับเช่น การที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเลือกตั้งสมาชิกของอบจ.นะครับผม สมาชิกของอบจ.นะครับผมจะได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนนะครับในแต่ละเขต ของจังหวัดนั้นๆนะครับผม จำนวนสมาชิกสภานะครับจะแตกต่างกันไปตามขนาดของจังหวัดและจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกของอบจ.นะครับ1นะครับคือมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์นะครับ2นะครับคือเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยครับ3นะครับผู้สมัครจะต้องมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในจังหวัดนั้นๆครับข้อที่4นะครับผมคือต้องอาศัยอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สมัครรับเลือกนะครับอย่างน้อย1ปีครับข้อที่5นะครับ ไม่มีข้อบังคับทางกฎหมายที่ห้ามครับผมเช่นการเป็นบุคคลที่ถูกตัดสิทธิ์ตามกฎหมายครับ ต่อไปข้อห้ามที่ใช้กับผู้สมัครนะครับทั้งนายกอบจ.และสมาชิกสภาของอบจ.นะครับ1นะครับคือไม่เป็นผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับ2นะครับต้องไม่มีหนี้สินที่ไม่ได้ชำระหรือล้มละลายที่ไม่ได้รับการผ่อนปลนนะครับ3นะครับ ไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในตำแหน่งตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหลักฐานที่ใช้ในการแสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ1นะครับบัตรประชาชนครับ2นะครับหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะครับ3นะครับใบขับขี่ครับ4นะครับหลักฐานอื่นๆที่ออกโดยรัฐครับ5ครับ เปิดผ่านแอปนะครับผม แอปก็จะมีแอปพลิเคชันไทย ID นะครับแอปพลิเคชัน DLT QR License นะครับแอปพลิเคชันบัตรคนพิการนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับผมถ้าไม่สะดวกไปเลือกตั้งนะครับผมสามารถยื่นหนังสือแจ้งเหตุได้นะครับผมภายใน7วันก่อนการเลือกตั้งนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนการลงคะแนนการเลือกตั้งนะครับผม1นะครับคือการตรวจสอบชื่อตัวเองที่จุดเลือกตั้งนะครับผม2นะครับ ทุกหน่วยการเลือกตั้งนะครับผมจะมีการรองรับผู้พิการและผู้สูงอายุครับ3นะครับก็จะเป็นการยื่นหลักฐานแสดงตัวตนครับ4นะครับผมคือการลงลายมือ และลายนิ้วโป้งครับผม5เป็นการรับบัตรเลือกตั้งนะครับผมจะได้บัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับเพื่อลงคะแนนให้นายกอบจ.และสมาชิก สภาของอบจ.นะครับ6นะครับเป็นการเข้าคูหาและกากบาทลงคะแนนให้ สภาสมาชิกของอบจ.และนายกอบจ.นะครับ7นะครับคือการเลือก สภาสมาชิกอบจ.และนายกอบจ.นะครับเลือกได้เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้นนะครับผม และนำไปใส่ในกล่องเลือกตั้งนะครับเวลาในการลงคะแนนเลือกตั้งนะครับผมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ การกระทำที่ผิดกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับผม 1นะครับคือไม่มีสิทธิ์แต่ยังพยายามลงคะแนนเสียงนะครับ2นะครับคือจงใจทำให้บัตรเสียครับ3นะครับไม่ได้มีสัญชาติไทยนะครับ4นะครับคือเล่นการพนันการลงผลเลือกตั้งนะครับ5นะครับการหาเสียงแบบผิดกฎหมายครับ6ครับถ่ายภาพและเผยแพร่นะครับ7นะครับคือการจัดงานเลี้ยงก่อนวันเลือกตั้งนะครับผม8นะครับรับทรัพย์สินเพื่อลงคะแนนนะครับ9นะครับใส่ร้ายผู้อื่นจนผู้อื่นเสียสิทธิ์นะครับ10นะครับ นำบัตรเลือกตั้งออกไปจากสถานที่เลือกตั้งนะครับ
ในส่วนต่อไปก็จะเป็นคลิปเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่พวกเราหามานะครับ
ตั้งอบจ1กุมภานี้ ไม่มีเลือกล่วงหน้า ไม่มีกานอกเขต ทุกคนต้องกลับบ้านไปกาบัตร2ใบนะรู้ยังอบจอบจอบจคืออะไรอบจย่อมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ที่มีจังหวัดละ1แห่งยกเว้นกรุงเทพ โครงสร้างภายในประกอบไปด้วยนายกอบจเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสอบจทำหน้าที่เป็นสภา โดยผู้สมัครนายกอบจ อาจจะมีหรือไม่มีสังกัดพรรคการเมืองก็ได้ รวมทั้งสอบจ ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสังกัดของนายกอบจด้วยก็ได้นะ ส่วนจำนวนของสอบจจะมีกี่คน ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของราษฎรในจังหวัดนั้นๆ อบจถือเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่มากที่สุด เมื่อเทียบกับสสที่กว่าจะได้แก้ปัญหากัน ต้องผ่านกระบวนการตั้งกระทู้ถึงรัฐมนตรี หรือการนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมาธิการของรัฐสภา หรือแม้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังไม่ได้ใกล้ชิดประชาชนมากเท่าอบจ เพราะหน้าที่หลักของผู้ว่า คือการรับนโยบายของส่วนกลางมาปฏิบัติภายในจังหวัดอีกที และภารกิจของอบจมีอะไรบ้าง ก็มีจัดบริการสาธารณะ จัดการขยะ สร้างสะพาน สร้างโรงพยาบาล ส่งเสริมการศึกษา ดูแลป่าไม้ ไฟฟ้า ขนส่ง ลงงบประจำปี ส่งเสริมประเพณี ศิลปะภูมิปัญญา แก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำเสีย ถนนพัง มลพิษโผล่ โอ้โห โรคติดต่อก็ต้องเคลียร์ การท่องเที่ยวก็ต้องดู แต่จะภารกิจไหนๆก็แก้ไขได้รวดเร็ว ไม่ต้องรองบจากส่วนกลางอย่างเดียว เพราะอบจมีรายได้เป็นของตัวเอง ที่จัดเก็บจากภาษี เช่น ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้าย และอากรการฆ่าสัตว์ เป็นต้น 1 กุมภาพันธ์ 2568 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น อย่าลืม กลับไปเลือกตั้งตามภูมิลำเนาในทะเบียนบ้าน เช็คสิทธิ์ให้พร้อม เข้าคูหา เลือกนายกอบจใบหนึ่ง เลือกสอบจใบหนึ่ง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นายทัชพล อภิรติมัยนะครับผม เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่คนปัจจุบันนะครับ การเลือกตั้งนายกอบจ.วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม พรรคใหญ่ๆมีทั้งหมด 3 พรรคด้วยกันนะครับผม 1 นะครับ พรรคเพื่อไทยนะครับ 2 นะครับ พรรคชาติไทยพัฒนาครับ 3 นะครับ พรรคประชาชนครับผม และนี่นะครับผมคือผลการเลือกตั้งนายกอบจ.นะครับผม วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม
เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอบจ.หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามาทดสอบตอบคำถามหลังจากการที่เราได้รับความรู้ดีกว่าครับ
คำถามข้อที่ 1 นะครับ การเลือกตั้งที่ผิดกฎหมาย การเลือกตั้งมีอะไรบ้าง พร้อมยกตัวอย่างประกอบครับ คำถามข้อที่ 2 นะครับ การเลือกตั้งที่ถูกมีกี่ขั้นตอนนะครับ และมีขั้นตอนอะไรบ้างครับ คำถามข้อที่ 3 นะครับ อบจ.มีหน้าที่อย่างไรครับ และมีความสำคัญอย่างไรต่อการพัฒนาประเทศครับ
และนี่ก็คือแหล่งอ้างอิงของพวกเรานะครับ แล้วก็จบการนำเสนอไปแล้วนะครับ ในสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าหากมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ